จ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้สุกัญญาก็จะทำอาหารให้คุณสามีง่ายๆสไตล์สุกัญญานะคะ สุกัญญาก็จะทำแซนด์วิชเองค่ะแซนด์วิชเองนะคะ แล้วก็เนาะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะเนาะ มายองเนส ง่ายๆสไตล์สุกัญญาแหละค่ะ วันนี้สุกัญญาไม่ได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สุกัญญารอพรุ่งนี้ไปโรงเรียน สุกัญญาเลิกเรียนแล้วสุกัญญาก็จะซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตมาด้วย นี่สุกัญญาก็เลยทำอาหารง่ายๆให้คุณสามีค่ะ มีพาสต้าอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มายองเนส สุกัญญาจะทำสามชั้นนะคะเพื่อนๆ แซนด์วิช ใส่มายองเนส ง่ายๆสไตล์สุกัญญาละค่ะ เดี๋ยวเขาจะบ่น <laughs> หาว่าสุกัญญาขี้เกียจไปซื้อกับข้าวนะคะ ไม่ได้ขี้เกียจหรอกค่ะ แต่ว่า มันต้องเรียนหนังสือตอนเช้าแล้ว ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมาพรุ่งนี้เราก็ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไปโรงเรียนก็เลยเออทำอย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วนะคะ tonno นี่ก็ต้องอ่า แซนด์วิชกับ tonno นะคะ Tonno ก็คือปลากระป๋องอิตาลีหรือว่าปลาทูน่านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี อ่าชิโปละหรือว่าหอมหัวใหญ่แล้วก็มีเห็ดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปาด ทั้งน้ำมันมะกอกทั้งอ่า <laughs> นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ต้นหน่อไปค่ะ ต้นหน่อนี่เราก็ต้องบี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาชอบละเอียด เสร็จแล้วก็ ต้นหอมโรยแล้วก็โรยด้วย เห็ดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาชั้นที่สอง มาวาง แล้วก็เอา
Mio fratello Kevin è stato picchiato e legato con una catena arrugginita vicino al camino. Ero distrutta, non ho fatto niente, non sono stata costretta ad assistere. Poi mi hanno bendato
เขาชอบให้เนี่ยให้ บี้ให้มันเป็นเซนๆอ่าเล็กๆนะคะ สุกัญญาก็ใช้มือนี่แหละค่ะ สะดวกสบาย <laughs>
Voglio sapere che ne pensa la passo prima da Giuliana Zanca, perché
อันนี้ต้องใส่น้ำมันมะกอกให้นางอีกสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่หอมค่ะ
Quando io ho intervistato il signor Angelo, il papà di Antonella,
ใส่เห็ดค่ะ
ieri lui si
Sukanya ก็จะใส่
non ci fanno vedere mia nipote, perché la facevano vedere perché lui non sapeva che la nipote fosse già in stato di fermo da
ใส่ให้หมดเลยดีกว่านะ
era una vittima ancora, la vittima poi è diventata carnefice di, di tutto, di tutto quello che è accaduto. Dunque, quello che ci dicono di questa ragazza, sia la famiglia sia le altre persone del paese, è che si tratta di una ragazza molto schiva, una ragazza molto riservata, che usciva veramente poco in paese,
รู้สึกว่า อันข้างล่างน้อยกว่า จะ ใส่ให้หมดอีกค่ะข้างล่างนะคะ
viveva sola, aveva soltanto poche amiche, usciva di rado, aveva una vita, diciamo, un po' ritirata, una ragazza comunque buona. Qualcuno mi ha detto buona come la mamma, perché Antonella viene descritta come una donna, una donna buona, una donna semplice, sempre col sorriso.
อื ม
Ecco, mi è stata detta la stessa cosa anche, anche di lei, anche di questa ragazzina, anche di
อ๋อ แล้วก็โปะ ด้วยชั้น นี้นะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็กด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 มันลงไปเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ
sconcertante pensare che possa aver ucciso il fratello e aver partecipato.
กดมันลงไปให้มันแน่นๆนะคะ
Si trova in carcere il padre, il signor Angelo, è stata arrestata, tra l'altro voglio sottolineare che è accusata di reati gravissimi, che sono gli stessi reati che vengono contestati al papà Giovanni e al
แค่ นี้ละค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะตัด
Massimo Parlente, quindi triplice
ให้เป็นแซนด์วิชนะคะ
omicidio preparato, aggravato e occultamento di cadavere.
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แซนด์วิช Sukanya แค่นี้ก็ได้อาหารอย่างที่สองของเราแล้วนะคะ เห็นไหมคะ